กินแหย่ไข่มดแดงของเฮานะคะ หลังจากไปเก็บในบักม่วงแล้วเห็นหั่งมดแดงอยู่ต้นบักม่วงหิมพานต์ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮาจะใส่อ่า เครื่องมือใดในการแหย่ไข่มดแดงโดยที่เฮาบ่ได้เอาสวิงบ่ได้เอาแป้งไปนะคะพี่น้องไปเบิ่งในคลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะตรี ฮักเกษตรค่ะพี่น้องคลิปนี้จะพาพี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงนะคะ เป็นไข่มดแดงอยู่ต้นบักม่วงหิมพานต์ของเฮาหลังจากที่เฮาเก็บบักม่วงหิมพานต์ไปแล้วเนี่ยแหละค่ะพี่น้องจะเป็น ห้างน้อยๆดอกค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันจะมีไข่บ่นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นบักม่วงต้นบักม่วงทั่วๆไปบักม่วงกินหน่วยที่อยู่ตาม อ่าตามสวนนั่นคือห้างใหญ่ๆนั่นคือบ่ทันเพิ่นนะคะ พี่น้องบ่ทันเพิ่นเนาะ แต่ว่าเฮามาเก็บในบักม่วงนี่รู้สึกว่าเพิ่นจะมีห้างอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันจะมีไข่ อ่าไข่ใหญ่เฮา ได้ไปแกงใส่ปลาค่อใหญ่บ่พี่น้อง เดี๋ยวลองมาเบิ่งกันนะคะ นั่นค่ะพี่น้องเห็นบ่ เห็นไข่มดบ่นี่ พอมีอยู่ในนี่ไข่ใหญ่พร้อม นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันว่าลักษณะของ ไข่มดแดงที่มันจะมีไข่ใหญ่มันเป็นลักษณะแนวใดเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็อาจจะบ่ฮู้แต่ว่า พอดีมื้อนี้มาแบบฉุกเฉินมาเก็บในบกม่วง แล้วก็อุปกรณ์ของเฮา ปกติแล้วก็คือเขาเจ้าจะใส่สวิงนะคะใส่สวิงแล้วก็มีไม้ แต่ว่าของเฮานี่คือต้นน้อยนะคะ พี่น้อง ต้นเตี้ยต้นน้อยแล้วก็ อุปกรณ์ตามที่เฮาหาได้ก็คือ คู่ถัง คู่ถังที่มาเก็บอันในบักม่วงนี่แหละพี่น้อง แล้วก็มือนี่ล่ะ เศษไม้แง่ๆแล้วก็ เนี่ยเฮาใส่น้ำในจักหน่อยเพราะว่าเฮาบ่มีแป้งคือจังที่ว่าก็คือมาเก็บในบักม่วงเฉพาะกิจนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราลองเบิ่ง อ่าห้างที่คิดว่ามันมีเนาะ คือลักษณะห้างมดแดงที่คิดว่ามันจะมีไข่เนี่ยก็คือมันจะมีใบ อ่าใบแก่ของ ใบไม้น้ำนะคะนี่คือลักษณะที่เฮาคิดว่ามันจะมีไข่น้ำนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นอ่าห้างที่มันเฮ็ดโดนแล้วนะคะ พี่น้อง มันก่อร่างสร้างโตแล้วก็มัน จะมีไข่ขาวแล้วก็แม่เป้งน้ำนะคะ ลักษณะแบบนี้ แต่ว่าลักษณะห้างๆก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะลอง แย่ห้างนั่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันจะมีไข่บ่นะคะ ตามที่เฮาเว้าบ่ เฮาได้หักงาเพิ่นลงมาเลยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวมาดูกัน มาดูกันมันจะมีไหมอุ้ยมีมีมีพี่น้องมี มีไข่ด้วยแหละ ไข่เยอะด้วยแหละไข่ใหญ่ด้วย เดี๋ยวให้แม่เพิ่นอ่าขึ้นมาตามห่วงคุก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จังเคาะ อ่า ตบๆให้แม่เพิ่น ออกจาก ขึ้นมาจากน้ำนะคะ เนี่ยค่ะเพราะว่าเฮาใส่น้ำเนาะ นี่ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ มีอยู่ตัวละพี่น้องนั่นห้างมันเห็นบ่ที่เฮาบอกก็คือห้างมันลักษณะห้างใดที่อ่าใบไม้เพิ่นจะแก่ๆแน่น่ะนะคะ มันจะมีไข่มดแดงแล้วก็ ในเป่งน้ำนะคะ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็จังล่อให้โตเพิ่นเนี่ย ก็ออกมาเห็นบ่คะนี่เพิ่นก็ออกมาเดี๋ยวเฮาก็จะข้อข้อออก ก็จะเหลือแค่อ่าแม่เป่งกับไข่มันที่อยู่ในน้ำนะคะ พี่น้อง น้องอีกห้างนึงอีกห้างนึงห้างนี้อยู่ใต้แน่ เดี๋ยวเฮาก็จะมาแย่เอาไม้แย่แน่จักหน่อยนะคะ พี่น้องเพราะว่า บ่ให้แม่เพิ่นกัดเฮาเนาะ กัดนี่ก็เจ็บคือกันเด้อพี่น้องเด้อกัดน้ำหูน้ำตาเหี่ยวใส่หูใส่ตานี่ตาบอดได้เด้อค่ะนี่ นี่เห็นบ่คะ ใบใบบะม่วงส่วนหนึ่งมันก็จะแก่ ส่วนหนึ่งอาจจะบ่แก่นะคะพี่น้องเนื่องจากว่าเพิ่นเพิ่นอ่าดึงใบบักม่วงนี่มาจุ่มอยู่น้ำกันแล้วก็เฮ็ดเป็นรังขึ้นมานะคะ ลักษณะของ อ่า ต้นบักม่วง ต้นใดที่มีห้างมดแดงล่ะคิดว่ามีไข่เนี่ยค่ะ ลักษณะห้างเพิ่นนี่ นี่ก็คือเป็นการสร้างสร้างห้างมาโดนแล้วนะคะ พี่น้องเบิ่ง โตเพิ่นก็ ไตออกมาเพิ่นได้กินนะคะ พี่น้อง คือมดแดงนี่ถ้าตัวหนึ่งที่มัน อ่ามันมากัดเฮาแล้วมันก็จะปล่อย ปล่อยสารชนิดหนึ่งออกมาแล้ว หมู่เพิ่นนี่ก็จะออกมาหุ้มเพิ่นออกมานี่คือเพิ่นต้องการป้องกันโตเด้ค่ะ พี่น้องนี่ อ่าเพิ่นย้านเฮาไปทำลายรังของเพิ่นเนาะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเฮาจะมาแย่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่า
กล้องอยู่ไกลในเด้อพี่น้องเด้อ เราจะแย่แล้วนะ มีไหมเอ่ย
โอ้มีมีไข่ฝาดโอ้มีเยอะเลยพี่น้อง มาจากป่าบกม่วงหิมพานต์แล้ว ที่นี่มาเบิ่งต้นบกม่วงที่อยู่หน้าเฮานะคะ มีห้างที่คาดว่า น่าจะมีไข่เนี่ยค่ะก็คือห้างนั้นเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็นไหมคะ อ่ามีทั้งใบแก่แล้วก็ใบที่มันแห้งแล้วนะคะที่คาดว่าน่าจะมีไข่มดแดงนะคะแต่ว่า อ่าลองมาเบิ่งให้ห้างห้างทางใต้เห็นบ่คะพี่น้องเนี่ยอาจจะบ่ค่อยเห็นเนาะคือใบบกม่วงยังเขียวอยู่อันนี้น่าจะเป็นห้างใหม่ที่มีพี่น้องเฮามา อ่ามาแย่แล้วเนี่ยค่ะ อีก เนี่ยค่ะบริเวณนี้ก็คือเป็นห้างใหม่ แล้วก็ ด้านล่างนี่ก็น่าจะเป็นห้างใหม่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย คือน่าจะเป็นห้างใหม่น่าจะบ่มีใครแต่ว่าเดี๋ยวเฮาลองลองแย่เบิ่งก็ได้เนาะลองเอาไม้แย่แย่เบิ่งว่าก่อนที่เฮาจะอ่าเอาคุมาใส่นะคะ พี่น้อง เนี่ยน่าจะเป็นห้างใหม่ที่มีคนมาแย่แล้วแล้วมันกอ อ่ากอโตขึ้นมาใหม่นะคะเห็นห้างมาใหม่เนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เฉพาะกิจอีหลีได้ค่ะพี่น้องเนี่ยเขาเห็นใหม่อยู่ไกลๆเถียงเนาะเขาก็จะมามัด มัดกับคูถังนี่ล่ะพี่น้อง เพื่อที่จะแง่ไข่มดแดงแล้วก็มีเชือกโอ้ย แบบไหนจะได้เนาะนี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องลองเบิ่งก่อนเด้อ บริหารสวิงบริหารสวิงบริหารอ่าอหย่างเลยแป้งเปิ้งกับบริหารเลยค่ะพี่น้องเอาแบบแต่พอเป็นแนวผ้าเฮ็ดผ้าทำสมัยอยู่กับเอื่อยอยู่อำเภอเขืองกับนี่แล้วบริหาแป้งบ่มีแป้งเด้พี่น้องสมัยแต่ก่อนนี่บ่เคยว่าแง่ไข่มดแดงเลยจะเอาแป้งใส่เด้อยู่อำเภอเขือง แง่แบบนี้แหละค่ะเอาใส่น้ำเนี่ยจักหน่อย นี่เฉพาะกิจนะคะเดี๋ยวลองมาเบิ่งกันเลย ไข่มดแดงที่เฮาได้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณถ้วยน้อยๆนี่แหละค่ะพี่น้อง กะเฮาต้องการที่จะ มาแกงใส่ต้มใส่ อ่าปลาคอใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ประมาณนี้ มันบ่ถนัดปานใดค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่มีสวิงแล้วก็บ่มีแป้งเนาะมันก็เอายากแหน่จักหน่อยนะคะก็กินซ้ำตีพอหอมปากหอมคอค่ะพี่น้อง ปีนี้ได้กินซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งปลาคอใหญ่เฮาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ เราจะมาแกงใส่ปลาคอใหญ่ ภารกิจแหย่ไข่มดแดงก็ประมาณนี้นะคะ